안녕하세요 สวัสดีค่ะ Kae Jumma ค่ะ วันนี้นะคะ เก้มาทำงานอาสาสมัครขนถ่านนะคะ เป็นการทำงาน volunteer ครั้งแรกในเกาหลีนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เห็นบอกว่าค่อนข้างจะเหนื่อย แต่ว่าอาจจะคิดว่าถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะต้องใส่ชุดคลุมทั้งตัวเลย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน น่าจะสนุกอยู่
되고요. 앞치마랑 토시를 착용하시면 됩니다. 지금
ต้องใส่ถุงมือสีฟ้าข้างในก่อน แล้วก็เป็นถุงมือผ้าข้างนอกนะคะ ใส่ถุงมือแล้วก็ เหมือนชุดแบบกินปิ้งย่างเลย สำหรับถ่านที่นำมาขนนะคะ เป็นของบริษัทเอกชนที่บริจาคให้กับชุมชนให้กับบ้านที่ไม่มีแก๊สนะคะ ซึ่งเขานะคะก็จะนำถ่านเนี่ยมาทำความร้อนมาทำกับข้าวมาทำฮีตเตอร์ในหน้าหนาวนี้กันนะคะ ถ่านประมาณหนึ่งโลกว่าๆได้ ถือสองก้อนรวมกันก็ประมาณสามโล ก็ไม่ได้หนักมากนะ อันนี้เราก็ขนกันไปได้ครึ่งนึงแล้วนะคะ แล้วก็เขามีพักให้กินโยเกิร์ตด้วย กึ่งกึ่งโยเกิร์ตนมเปรี้ยวเอามาให้กินกัน ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่ได้ของชำร่วยมาด้วย แล้วก็เพื่อนบอกว่าปีก่อนเนี่ยทำเสร็จแล้วเขาก็จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะกันนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยโควิดยอดค่อนข้างจะสูงอยู่ เขายังจำกัดคนไม่ให้นั่งเกินแบบยี่สิบกว่าคน ก็เลยแจกเป็นข้าวกล่องแทน ก็ดูอร่อยอยู่ ดูแบบมีครบแบบดูอร่อย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ทำแล้วรู้สึกสวยขึ้นมา คิดว่าจะใช้เวลาในการขนนานกว่านี้ แต่ว่าทุกคนก็คือทำกันไวมาก ประมาณสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะ เร็วมาก ถ้ามีโอกาสทำงานอาสาอื่นๆก็อยากจะไปทำอีก ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ภาพค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าไม่สะดวกในการถ่ายเท่าไหร่อย่างที่เห็นนะคะ ครั้งนี้ก็มาเป็นแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ ครั้งหน้าไปทำอะไรต่อ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ